สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ เมนูนี้นึ่งได้อบได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รู ไม่ใช่อันนั้นเพลง ใครอยากดูคลิปสั้นไม่มีเสียงบรรยาย คลิกลิงก์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ใช้น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม หรือ ห้า ช้อนโต๊ะ หรือ ห้า ช้อนกลางปาดเรียบ ช้อนกลางในความหมายของป้าคือช้อนสั้นสีเงินๆที่เอาไว้ตักกับข้าวนะ เปิดแก๊ส ใช้ไฟกลางๆ แล้วรอไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ระหว่างนี้ห้ามคนส่วนผสมเด็ดขาดนะคะ ย้ำห้ามคน ตั้งไฟไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ถ้าน้ำตาลทรายละลายเป็นหย่อมๆบางจุดก็ไม่ละลายนะคะ อย่าคนเด็ดขาดย้ำเลยนะ ให้ใช้การแกว่งหม้อไปมาแทนค่ะแบบนี้ พอน้ำตาลทรายละลาย สีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ ยิ่งตั้งนานสีจะยิ่งเข้มขึ้น แล้วก็จะยิ่งมีความขมมากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าใครไม่ชอบคาราเมลที่ขมมากก็ไม่ต้องตั้งไฟนานจนกระทั่งสีของคาราเมลมันเข้มเกินไปนะจ๊ะ เมื่อได้คาราเมลสีที่ต้องการแล้ว เติมน้ำร้อนลงไป สอง ช้อนโต๊ะหรือ สอง ช้อนกลางก็ได้ค่ะ ย้ำน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน ระวังคาราเมลกระเด็นใส่มือนะคะ ร้อนมากเลยนะ แกว่งหม้อค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นยกลงจากเตา แล้วเทใส่ถาดค่ะ คลิปนี้ป้าใช้ถาดขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วนะ เอียงถาดให้คาราเมลไหลไปให้ทั่วถาด ถัดมานำกล้วยหอมสุกมาสองลูก หั่นเป็นชิ้นตามแนวยาว ป้าขาหนูอยากหั่นตามแนวขวางได้ไหมคะ แล้วแต่เลยจ้ะลูก วางกล้วยเรียงลงไปบนคาราเมล ป้าป้าหนูไม่มีถาดเจ็ดนิ้ว ใช้ถาดไซส์อื่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ความหนาของเค้กก็จะต่างกันไปนะ ก็ต้องไปปรับระยะเวลาที่ใช้อบใช้นึ่งกันเอาเองนะ ป้าป้าแล้วถ้าไม่มีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าใช้ได้ไหม ลองทำดูแล้วอย่างถาดนี้ใช้กล้วยหอมครึ่งหนึ่งกล้วยน้ำว้าครึ่งหนึ่งใช้ได้อยู่จ้า พักไว้ก่อนนะ ไปเตรียมเนื้อเค้กกัน นำไข่ไก่มาสองฟองค่ะ ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง ถ้าลองชั่งดูก็หนักประมาณหนึ่งร้อยสิบกรัมค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไป สี่สิบแปด กรัม หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ หรือ สี่ ช้อนกลางปาดเรียบ ตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำเป็นเวลา สามสิบ วินาที ย้ำวินาทีนะคะ แนะนำให้ใช้เครื่องตีค่ะ ตีด้วยตะกร้อมือกลัวจะไม่ไหว เดี๋ยวนี้เครื่องตีราคาไม่แพงนะคะ หลักร้อยก็ซื้อได้แล้ว ดีด้วย จากนั้นตีด้วยความเร็วกลางอีกหนึ่งนาทีค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ ตีด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา สอง นาที ส่วนผสมที่ได้จะต้องฟูและเบาแบบนี้นะคะ เติมแป้งเค้กลงไป หกสิบห้า กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง หรือ สิบ ช้อนกลางปาดเรียบ แล้วก็เกลือ หนึ่ง หยิบมือ ป้าผสมเกลือลงไปในแป้งแล้วนะคะ เลยไม่เห็นตอนใส่ ตีส่วนผสมให้พอเข้ากัน ช่วงแรกป้ายังไม่ได้เปิดเครื่องนะคะ ป้าจะคนๆแป้งให้มันจมลงไปข้างล่างก่อน มันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายตอนที่เราตีแป้ง จากนั้นเปิดเครื่องตีให้ส่วนผสมพอเข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดตีทันทีนะคะ ตีนานเกินไปเดี๋ยวเนื้อเค้กเหนียวนำน้ำมันพืชมา หกสิบ มิลลิลิตร หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ หรือ สี่ ช้อนกลาง น้ำมันพืชใช้น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าใช้น้ำมันคาโนล่าได้ก็ดี ถ้าไม่มีใช้น้ำมันปาล์มก็ได้ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา ตักแบ่งส่วนผสมของแป้งที่เตรียมไว้เล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำมัน แล้วก็คนให้เข้ากัน อาจจะไม่ได้เข้ากันแบบเนียนกิ้งนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เทกลับลงไปในส่วนผสมของแป้งเค้กที่เตรียมไว้ แล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้าไม่ผสมแป้งบางส่วนกับน้ำมันก่อน แต่เลือกที่จะเทน้ำมันพรวดเดียวลงไปเลยเนี่ย แป้งเค้กมันจะยุบตัวลงจ้า หลังจากคนจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทลงไปบนถาดที่มีกล้วยและคาราเมลอยู่เลยค่ะ เกลี่ยให้เรียบแล้วกระแทกพิมพ์เบาๆสักสองครั้ง ถ้าใครจะนึ่งให้กดไปดูนาทีที่ สี่จุดสามสาม ถ้าจะอบด้วยเตาอบอยู่นาทีที่ ห้าจุดสองห้า วิธีอื่นๆนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ทดลองไว้จ้า วิธีการนึ่งก่อนนำเค้กลงไปนึ่งให้คลุมถาดด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไปบนตัวเค้กในระหว่างการนึ่ง เค้กตัวนี้หลังจากเตรียมแล้วให้รีบนำไปนึ่งทันทีค่ะ ไม่แนะนำให้ตั้งรอนึ่งนานๆนะจ๊ะ ดังนั้นก่อนที่จะผสมแป้งเค้กแนะนำให้ต้มน้ำในซึ้งรอไว้ก่อนเลยค่ะ นำขนมลงนึ่งในซึ้งที่มีน้ำเดือดจัดๆ ใช้ไฟกลางในการนึ่งเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งขนมสุก อ่า อันนี้ป้านึ่งมาแล้ว ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นำขนมออกมาจากซึ้งแกะฟอยล์ออก ใช้มีดกรีดที่ขอบเค้กนะคะ ทั้งสี่ด้าน ตัวถาดเนี่ยป้าไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รองด้วยกระดาษไขด้วยค่ะ คว่ำพิมพ์ลงแล้วก็ยกพิมพ์ขึ้นเสร็จแล้วค่ะ ต่อกันที่การอบด้วยเตาอบค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นเตรียมตัวคาราเมลและเนื้อเค้กให้วอร์มเตาอบรอไว้ก่อนเลยนะคะ เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เทขนมลงพิมพ์แล้วรีบนำเข้าอบทันทีนะจ๊ะ ป้าอบด้วยไฟบนล่างที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งขนมสุก ป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะจ๊ะ สังเกตเนื้อขนมตัวเองเอาเองนะ คลิปนี้ไม่ได้เทสการอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันให้ดูเนื่องจากว่าถ้าใครไม่มีเตาอบสามารถใช้วิธีการนึ่งแทนได้เด้อ หลังจากอบขนมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้มีดกรีดที่ขอบทั้งสี่ด้านเหมือนกับวิธีการนึ่งเลยนะจ๊ะ คว่ำพิมพ์ลงบนถาดหรือภาชนะที่ต้องการ แล้วก็ยกพิมพ์ขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อย หั่นขนมเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับป้าหนึ่งถาดป้าตัดแบ่งได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะจ๊ะ แต่ละชิ้นเนี่ยเนื้อขนมเขาไม่ได้สูงมากนะ ดูนะก็จะสูงประมาณนี้จ้ะ ถ้าอยากได้เนื้อขนมที่สูงกว่านี้ก็ลองลดขนาดของตัวพิมพ์ดูเด้อ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ เก็บได้นานกี่วัน ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยป้าทำเสร็จแล้วก็เอาไปแจกจ่ายเลยค่ะ ไม่ได้ทดลองเก็บรักษาไว้นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตร น้ำตาลทราย สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ อันนี้รวมทั้งในส่วนของคาราเมลและในส่วนของเนื้อเค้กแล้วนะคะ น้ำร้อนตีไปหนึ่งบาท กล้วยหอมเนี่ยช่วงนี้กล้วยค่อนข้างถูกนะคะ ป้าซื้อมาหนึ่งหวี สามสิบบาท มีสิบลูกตกลูกละสามบาทค่ะ ใช้สองลูกก็หกบาท บางคนอาจจะใช้กล้วยมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ขึ้นกับขนาดของกล้วยค่ะ ไข่ไก่ตีไปเจ็ดบาทนะคะ ราคานี้อิงจากไข่ไก่เบอร์สองแบบยกแผง แป้งเค้ก สองบาทห้าสิบสี่สตางค์ เกลือ สิบ สตางค์ น้ำมันพืช สี่บาท กลิ่น หนึ่งบาท รวม ยี่สิบสี่บาท สามสิบสี่ สตางค์ หนึ่งสูตรป้าตัดแบ่งเป็นทั้งหมด เก้า ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อ หนึ่ง ชิ้นเล็กนะคะ จะอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเองดูอีกทีค่ะ และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจีปาถะอื่นๆ อย่างเช่นใครทำขายแล้วใส่กล่องด้วยเนี่ย ก็อย่าลืมบวกต้นทุนค่ากล่องเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าจะทำขายแบบนี้ป้าก็คงขายชิ้นหนึ่งสัก หก บาท ยังไม่รวมค่ากล่องค่าแพ็กเกจต่างๆนะคะ สมมุติค่ากล่องค่าสติกเกอร์รวมกันอยู่ที่ หนึ่ง บาท ก็เอาไปรวมกับค่าขนมอีก หก บาท ก็เท่ากับว่าจะต้องขายชิ้นละ เจ็ด บาทแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะขายเป็นกล่องกล่องละ สอง ชิ้น ขาย สิบห้า บาทก็ได้ค่ะ ถ้าต้นทุนค่ากล่องค่าสติกเกอร์รวมกันไม่เกิน สาม บาทอะไรทำนองนี้นะคะ ยังไงดูต้นทุนค่าแพ็กเกจเอาเองอีกทีเด้อ ป้าหนูว่ามันถูกไปไม่คุ้มค่าแรงไม่คุ้มค่าเหนื่อยไม่คุ้มค่าไฟ ถ้าแบบนั้นบวกราคาขายเพิ่มเข้าไปได้ตามต้องการเลยนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยความพอใจของกำไรแต่ละคนแตกต่างกันเด้อ คิดและพิจารณาด้วยตัวเองอีกทีได้เลยจ้ะ ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ